แดดมันส่องมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน มือเปิ้ลอาจจะไหว้แล้วมันจะดูงอๆเนาะ เพราะว่าวันนี้เปิ้ลจะต้องมาหาหมอนะคะ คือเอ่อโดนกุ้งนะคะ แพ้กุ้งนะ แกะกุ้งแล้วกุ้งมันทิ่มมือ เขาเรียกว่าภาษาบ้านเราเรียกว่ามือระเบิดนะคะ ก็เลยต้องมาหาหมอทำงานไม่ได้เลย ขับรถก็ไม่ได้นะคะ แล้วก็แฟนก็ไม่สบายอีก ก็เลยที่ทำงานเขาก็ต้องให้มาตรวจเอ่อโควิดเนาะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ต้องตรวจโควิดจ้ะ ก็เอ่อวันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะจากประสบการณ์ทำงาน Aged Care เนาะว่าเออทำไมเปิ้ลถึงบอกว่าคนไทยเหมาะกับการทำงาน Aged Care นะคะ เพราะว่าเอ่อคนไทยเป็นคนที่มีความอบอ้อมอารี คนไทยเป็นคนที่มีความเคารพนอบน้อม เป็นคนที่มีความอ่อนโยน ไม่ว่าจะทำอะไรคนไทยจะมีความเกรงใจ จะมีความเคารพ แล้วก็จะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะจ๊ะ แล้วทีเนี้ยที่ต่างประเทศเนี่ยอย่างที่เรารู้นะว่าวัฒนธรรมเขากับวัฒนวัฒนธรรมเราเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ถ้าใครเจอวัฒนธรรมไทยเข้าไปเนี่ยก็จะแบบว่าหลงรักมากในความโดยเฉพาะอันดับแรกเลยก็คือในความความเคารพ ความเคารพเนี่ยคือมันบวกกับความอ่อนโยนแล้วก็ความนอบน้อม สามอันเนี่ยมันมารวมกันนะคะ มันทำให้ให้เกิดสิ่งสวยงามขึ้นในวัฒนธรรมไทยเราแล้วก็กับคนไทยเรา เปิ้ลก็เลยเอ่ออยากจะมาเล่าให้กับน้องๆทุกๆคนได้ฟังนะว่าคนไทยเหมาะกับงาน Aged Care มาก คือเอ่ออย่างที่พี่เปิ้ลเข้าไปทำงานใน Aged Care เนี่ย พี่เปิ้ลได้รับความความเอ็นดูมากๆเลยกับ Residents ทุกๆคนที่พี่เปิ้ลดูแล ทุกครั้งที่พี่เปิ้ลไปเนี่ยเขาก็จะรู้สึกดีมาก เวลาที่พี่พี่เปิ้ลไปเจอเขา แล้วเขาก็จะบอกว่าวันนี้ฉันดีใจที่ Apple มาทำที่ wing นี้ wing นี้นี่ก็คือมันจะเป็นเขาจะเรียกว่าบ้านเราก็จะเป็นโซนใช่ไหมคะว่าเป็นโซนแยกเป็นโซนตึกตึกชั้น A ชั้น B อะไรแบบนี้ถ้าเป็นภาษาบ้านเราเนาะแต่ถ้าเป็นที่ที่ของวงการ Aged Care เขาก็จะเรียกว่า wing wing นี้ wing นั้นอะไรแบบนี้เนาะแล้วทีนี้ตอนที่เปิ้ลทำเนี่ยเปิ้ลเป็น permanent เนาะมันก็จะระบุว่าวันนี้เปิ้ลต้องอยู่ wing นี้นะอะไรเงี้ยแต่ถ้าวันไหนไม่ใช่วัน permanent ของพี่เปิ้ลที่วันที่ระบุวันเนาะก็แล้วแต่ว่าเขาจะส่งเราไป wing ไหนเนาะ residents เนี่ยเขาก็จะมีความ รักเรามาก รักเราเป็นพิเศษเลยนะ จากที่เปิ้ลแบบ สังเกตดูในเวลาที่เราทำงานเนี่ย คือ Resident ทุกคนเลยเขาจะ เราดูจากแววตาน่ะ เราจะเราจะเห็นเลยว่าว่าว่าเขาดีใจที่เขาเจอเรา แล้วเขาจะสบายใจทุกครั้งที่เราเราและเขาเจอกันนึกออกไหมคะเขาจะมีความไว้ใจกับเรานะ แม้แต่เพื่อนร่วมงานนะคะ เพื่อนร่วมงานเขาก็จะรู้สึกเอ็นดูเรา แรกๆเนี่ยเขาก็จะรู้สึกอาจจะไม่ค่อย happy กับเราสักเท่าไหร่เนาะเพราะว่าหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าภาษาแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนไม่ happy นะคะ ทุกคนคือมันน้อยค่ะที่เขาจะไม่ happy ซะส่วนมากก็คืออาจจะเพราะว่าหนึ่ง ภาษาของเราบางทีเขาอาจจะพูด ในสไตล์ของเขาไปแล้วเรา ไม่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 ทันที่จะเข้าใจแล้วเราก็จะชอบให้เขาอะ repeat หรือถามเขาซ้ำๆบางทีเขาก็อาจจะแบบว่ารำคาญหรืออะไรแบบนี้เนาะแต่พอเราทำกับเขาไปเรื่อยๆนะจ๊ะเรากลายเป็นที่รักของเพื่อนในที่ทำงาน เรากลายเป็นที่แบบว่าใครๆก็อยากจะทำงานกับเรา ก็เพราะว่าคนไทยนี่แหละจ้ะเพราะว่าคนไทยมีความเคารพนอบน้อม มีความอ่อนน้อมถ่อมตน มีความอ่อนโยน ไอ้ส่วนนี้แหละจ้ะมันทำให้อ่าเอ่อคนต่างประเทศเนี่ยที่เราทำงานกับเขาเนี่ยเขายอมรับเราแล้วเขาก็เอ็นดูเราไม่ว่าเราจะทำงาน ผิดพลาดหรือไม่เข้าใจอะไรตรงไหนเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะช่วยเราเสมอแล้วเขาก็จะ รู้สึกอุ่นใจทุกครั้งที่เขาทำกับเราคือหนึ่งเราเป็นคนที่ไม่เกี่ยงงานนะคนไทยจะไม่เกี่ยงงาน คือให้ทำงานหนักแค่ไหน งานเยอะแค่ไหน คนไทยก็จะไม่เกี่ยงงานเนาะอันนี้คือข้อดีของคนไทย แล้วก็เปิ้ลก็เอาข้อตรงนี้มาใช้คือไม่ว่าจะให้เปิ้ลอะทำงานหนักแค่ไหนหรือ หรือคนอื่นเขาจะมองว่าโดนเพื่อนเอาเปรียบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่เปิ้ลคิดว่ามันไม่ใช่ข้อเสียนะ มันคือข้อดีที่เราจะได้ฝึกฝนตัวเอง แล้วก็เราก็จะได้พัฒนาแล้ววันนั้นเราก็จะเป็นคนที่เก่ง เพราะที่พี่เปิ้ลจะพูดตรงนี้ก็คือก็จะบอกว่าตอนที่พี่เปิ้ลเข้าไปอ่ะ คือภาษาพี่เปิ้ลก็เป็นภาษาที่สองใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านการเขียนหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย ทุกอย่างที่พี่เปิ้ลได้รับมอบหมายพี่เปิ้ลจะทำให้ดีที่สุด พี่เปิ้ลจะไม่เกี่ยงงานเลย แล้วก็จะไม่รู้สึกเอ่อน้อยใจหรือหรือรู้สึกว่าทำไมเพื่อนๆถึงให้เราทำงานที่หนักกว่าคนอื่น แล้วก็เอ่อเพื่อนๆชอบลงอารมณ์ใส่เราหรืออะไรแบบเนี้ยคือพี่เปิ้ลจะไม่มีตรงนั้นเลย พี่เปิ้ลจะรับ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 หมดเลย แล้วพี่เปิ้ลก็จะยิ้ม ยิ้มยิ้มให้ทุกอย่างเลย แล้วก็จะบอกว่าไม่เป็นไรฉันทำได้หรืออะไรยังไงก็แล้ว คือพี่เปิ้ลจะเป็นประมาณนี้ แล้วผ่านไปไม่ถึงสองเดือนนะพี่เปิ้ลเป็นคนที่ทำงานเก่งมากในนั้นพี่เปิ้ลแบบไม่ได้ยอตัวเองนะ แต่พี่เปิ้ลสามารถที่จะ manage งานได้ ถ้าพี่เปิ้ลเข้าไปใน wing นี้ปุ๊บพี่เปิ้ลจะเริ่มได้เลยว่าพี่เปิ้ลจะเริ่มจากใครตรงไหนและต้องทำอะไรหรืออะไรยังไง คือกลายเป็นว่าทุกคนอยากที่จะทำงานกับพี่เปิ้ล อันนี้คือข้อดีของคนไทยนะคะ แล้วข้อที่เป็น reward ของการทำงานนี่เลยก็คือรางวัลของจิตใจก็คือ residents ที่เราดูแลเขานะคะ เขาจะรู้สึกอุ่นใจมากที่เราเข้าไปดูแลเขา เขาจะรู้สึกอุ่นใจจริงๆ พี่เปิ้ลเลยอยากจะบอกว่าคนไทยเหมาะกับงานนี้นะคะ ถ้าเรามีจิตใจที่อ่อนโยน มีจิตใจที่เมตตา มีจิตใจที่มีความเคารพ มีความนอบน้อม แล้วเราไม่เกี่ยงงาน เรายินดีที่อยากจะไปช่วยเขา พี่เปิ้ลคิดว่าข้อนี้คือข้อดีของคนไทย ที่คนไทยจะก้าวหน้าไปกับอาชีพนี้แล้วแบบว่าคนคนเขาเรียกว่าอะไรล่ะ คือเขาก็จะรู้สึกว่า เอ้ย คนไทยแบบนี้นะ ฉันอยากอยู่กับคนไทย ฉันอยากทำงานกับคนไทย ฉันอยากให้คนไทยมาทำงานกับฉัน เพราะว่าใน Aged Care ที่พี่เปิ้ลทำงานเนี่ย ส่วนมากก็จะมีต่างชาตินะคะ Mix Culture เยอะแยะมากมายเลยเนาะ ก็นี่แหละจ้ะพี่เปิ้ลอยากให้แบบคนไทยเนาะ ได้ลองมาทำงานนี้ดู ถ้าได้ทำงานนี้แล้วจะเราเรา คือหนึ่งเราไม่ฝืนน่ะ อืมจะแฟนพี่เปิ้ลมาละ <laughs> จะคือเดี๋ยว เดี๋ยวพี่เปิ้ลมาคุยต่อละกัน จะประมาณนี้ละจ้ะ เดี๋ยวพี่เปิ้ลต้องไปหาหมอต่อละเห็นนะ มือบวมมาก <laughs> โอเคจ้า สวัสดีจ้า
ตอนนี้พี่เปิ้ลถึงที่คลินิกแล้วนะคะคลินิกที่พี่เปิ้ลจะมาหาหมอค่ะ คลินิกที่นี่ก็
ก็มานั่งรอหาหมอเนาะ ก็แป๊บนึงเนาะ ก็คิดว่าน่าจะไม่นาน ก็เดี๋ยวพี่เปิ้ลมาคุยปิดท้ายจบให้ฟังเนาะ นี่อยู่ในบนรถมันก็คุยปิดท้ายจบไม่ได้ ก็พี่เปิ้ลอ่ะอยากจะมาแชร์เรื่องไอ้ตรงนี้นะคะว่าวัฒนธรรมของไทยเรานะคะ ว่าทำไมพี่เปิ้ลถึงบอกว่าคนไทยเหมาะกับการที่จะทำงาน Aged Care ก็เพราะว่าพี่เปิ้ลได้เข้าไปสัมผัสแล้วอะค่ะ พี่เปิ้ลรู้สึกว่าส่วนตรงเนี้ยในต่างชาติที่เขาเอ่อไม่มีเหมือนกับที่เรามีนะคะ พอเราเข้าไปตรงนั้นแล้วแล้วเราได้เห็นน่ะแล้วเราใช้ความที่เรามีจากวัฒนธรรมบ้านเรานะคะ มันมันมันเหมือนไป ไปเติมเต็มในส่วนที่เขาไม่เคยได้มาทั้งตลอดชีวิตนะคะ รู้สึกไหมคะ เพราะว่าคนที่เขาอยู่ใน Aged Care เนี่ย ก็คือเขาเป็นบ้านหลังสุดท้ายของเขา แต่พอที่เราเข้าไปเนี่ยเราให้ความอบอุ่น ให้ความเคารพเขา ให้ความนอบน้อมเขาอ่ะ มันกลายเป็นความสวยงามของชีวิตของเขานะคะ ความสวยงามที่เขาที่เขาอยากได้ แล้วเราไปเติมเต็มให้เขา เรารู้สึกว่ามันเป็นรางวัลที่น่ารักมาก เรารู้สึกเราเรามีความสุขมาก ถึงแม้ว่างานมันจะเหนื่อยนะคะ แต่พอเราเห็นตรงนั้น เห็นรอยยิ้ม เห็นแววตาของเขานะ พี่เปิ้ลอยากจะบอกว่ามันมันมันสวยงามมากอะค่ะ พี่เปิ้ลเลยคิดว่างานนี้มันเหมาะกับคนไทย เหมาะมากๆ แต่คนไทยหลายๆคนก็คิดว่ากลัวว่าจะรับตรงนั้นไม่ได้ รับกับการไปพบเอ่อของของของบั้นปลายชีวิตไม่ได้ หรือไปรับงานที่เราจะต้องมาเอ่อทำความสะอาดในเรื่องพวกเอ่อ
อุจจาระปัสสาวะหรือการอาบน้ำไม่ได้ แต่พี่เปิ้ลคิดว่าพอเราเข้าไปตรงนั้นแล้วอะปัญหาตรงนั้นมันตัดไปเลยนะคะมันตัดทิ้งไปได้เลยนะคะ อย่าไปคิดว่าเรารับตรงนั้นไม่ได้ ให้คิดว่าเรามีส่วนตรงนี้ไหม ส่วนที่พี่เปิ้ลบอกไปนะคะ ถ้าเรามีนะคะ เข้าไปทำเลยค่ะ พอเข้าไปทำแล้วเราจะมีความสุขกับการทำงานนี้มาก ถามว่าเหนื่อยไหม มันก็เหนื่อย แต่ถามว่ารางวัลที่ได้มันคุ้มไหมกับจิตใจ มันคุ้มค่ะ นั่นแหละจ้ะ ก็เดี๋ยวให้แบบทุกๆคนลองตัดสินใจดูนะจ๊ะ แล้วก็งานเนี้ยมันมันมันเป็นงานที่สวยงามจริงๆจ้ะ พี่เปิ้ลก็มีแค่นี้แหละจ้ะที่จะเล่า ก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรอื่นๆ แล้วพี่เปิ้ลก็จะมาแชร์ แล้วก็เล่าให้ฟังเนาะ เสียงมันอาจจะเบานะ พี่เปิ้ลขอโทษด้วยนะคะ จ้า เดี๋ยวแค่นี้นะจ๊ะ บ๊ายบาย